แผ่นดินดอยลอยฟ้ากว่า 1,219 โค้ง เลี้ยวเลาะไปตามเทือกเขาถนนธงชัย กว่า 164 กิโลเมตร จากตัวอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก สุดปลายทางบนถนนหมายเลข 1090 คือตัวอำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก อำเภอที่ขึ้นชื่อได้ว่า มีขนาดพื้นที่ใหญ่ที่สุด และอยู่ห่างไกลจากตัวอำเภอเมืองมากที่สุดในประเทศไทย ประชากรในเขตอำเภออุ้มผาง มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ และศิลปะ วัฒนธรรม คือชาวไทย ชาวม้ง และชาวกะเหรี่ยง ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำไร่ข้าวโพด ปลูกถั่วลิสง ปลูกพริก ทำนาข้าว ทำสวนผลไม้ ทอผ้าและเลี้ยงสัตว์ มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ท่ามกลางแมกไม้ที่อุดมสมบูรณ์ โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 38 ตั้งอยู่ในตัวอำเภออุ้มผาง นักเรียนจากหลากหลายหมู่บ้านโดยรอบๆตัวอำเภอ ต่างเดินทางเข้ามาร่ำเรียนวิชา ศึกษาหาความรู้ นอกจากทักษะทางด้านวิชาการแล้ว ที่นี่ยังปลูกฝังให้นักเรียนมีทักษะอาชีพและทักษะชีวิต หอพักนอนที่นี่แบ่งสัดส่วนแยกนักเรียนหญิงชาย มีคุณครูประจำหอคอยดูแล เพื่อให้นักเรียนบ้านไกลจากตัวอำเภอได้มาอาศัยระหว่างเปิดภาคเรียน
เราอยู่บ้านไกลเรามาอยู่ที่นี่เขาก็มีที่นอนให้เรา มีอุปกรณ์เครื่องใช้ให้เรา แล้วก็ช่วยประหยัดงบที่บ้านค่ะ เพราะว่าครูเขาหาพ่อแม่อุปถัมภ์ให้เราได้ทำกิจกรรมกับ
แล้วถ้าไม่มีหอพักคิดว่าเราจะได้เรียนถึงม.6 ไหม
ไม่น่าค่ะ เพราะว่าที่บ้านก็ไม่ใช่ว่าจะมีงบส่งเสียเรามาก อยู่หอพักก็ประหยัดได้เยอะเลยค่ะ ก็เป็นห่วงที่บ้านค่ะ เพราะไม่มีใครช่วยพ่อแม่ แถมพ่อแม่ก็ต้องเลี้ยงน้องเลี้ยงคนอื่นๆอีก แต่พ่อแม่ก็คำนึงถึงอนาคตของเราก็เลยส่งเรามาเรียนอย่างนี้ค่ะ
ตำบลโมโกรห่างจากตัวอำเภออุ้มผางกว่า 30 กิโลเมตร เด็กๆ ต้องเข้ามาเรียนต่อในระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม ส่วนใหญ่ต้องนั่งรถรับส่ง ซึ่งมีค่าใช้จ่ายสวนทางกับรายได้ของผู้ปกครอง และบางส่วนพักนอนอยู่ที่โรงเรียน ทำให้พ่อแม่ขาดกำลังหลักในการช่วยประกอบอาชีพที่บ้าน
อำเภออุ้มผางนั้นเป็นอำเภอที่อยู่ห่างไกลจังหวัดตาก บริบทของอำเภออุ้มผางนั้นส่วนมากเป็น ชาวเขานะครับพื้นที่สูง ในเรื่องของการศึกษาเนี่ย ก็จะมีปัญหา ในเรื่องของการเรียนนิดนึงนะครับครอบครัวหลายคนก็จะให้ลูกออกจากโรงเรียน ประเด็นที่ให้ออกจากโรงเรียนหนึ่งก็คือจะช่วยเหลือพ่อแม่อันที่สองก็คือโรงเรียนอยู่ห่างไกลนะครับในเรื่องของการเดินทางค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปเรียนสูง เพราะฉะนั้นในพื้นที่ของอำเภออุ้มผางเนี่ย ที่จะมีโรงเรียนเพิ่มในเรื่องของโรงเรียนมัธยม อันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากซึ่งก็เชื่อว่าเด็กนักเรียนหลายคนก็คงจะตั้งหน้าตั้งตาแล้วก็รอคอย รวมทั้งผู้ปกครองในพื้นที่ก็คงตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะครับเพราะเป็นหัวใจสำคัญ ในการเติมเต็มความรู้ในการเติมเต็มการดำเนินชีวิต แล้วก็ในการเติมเต็มให้น้องๆเยาวชน ที่ขาดโอกาสเนี่ยได้เรียนต่อแล้วก็มีความสุขกับ ในการดำรงชีพต่อไปในอนาคต
ในส่วนของตำบลโมโกนะครับในนามชาวบ้านตำบลโมโกก็คือรู้สึกดีใจนะครับที่ทางพระองค์ท่านได้จัดตั้งโรงเรียนพื้นที่ของเรานะครับจะทำให้เด็กและก็ผู้ปกครองนะครับได้รับโอกาสในการเข้าถึงในเรื่องของการเรียนต่อนะครับเพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นตัวแทน ชาวบ้านตำบลโมโกก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทุกหน่วยงานที่ ให้ความร่วมมือในการผลักดันให้เกิดขึ้นในที่นี้นะครับขอบคุณครับ
สำหรับในพื้นที่ที่อยากจะให้มีการก่อสร้าง โรงเรียนมัธยมในพื้นที่ในหมู่บ้านในตำบลครับ ก็เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยของโรงเรียนตชด.บ้านแม่อองคีมีนักเรียนที่ จบการศึกษาชั้นป.6 แล้วการเรียนต่อเนี่ยมีน้อยมาก ทีนี้ทางคณะกรรมการหมู่บ้านกับคณะกรรมการโรงเรียนตชด.ได้หารือกับทาง คณะครูว่าเราน่าจะมีการ เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมนะครับ ซึ่งจะเป็นผลดีต่อในหมู่บ้านเป็นอย่างยิ่งทั้งจะช่วยในการ ช่วยให้ผู้ปกครองนะครับช่วยผู้ปกครอง ลดค่าใช้จ่ายในการ ใช้จ่ายในการศึกษาของเด็กนักเรียน ก็ด้วยซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของ พระองค์ท่านครับ ก็ รู้สึก ปลื้มปิติที่พระองค์ท่านเนี่ยท่านไม่เคยทอดทิ้ง ราษฎร โดยเฉพาะพื้นที่ในถิ่นทุรกันดารท่าน ให้ความสำคัญในการศึกษา นะครับ ท่าน เป็นห่วงเป็นใยพวกเราอยู่เสมอ ขอพระองค์ทรงพระเจริญครับ
อยู่ย่อปาแก สมเด็จพระเทพ ทรงพระเจริญ
เดิมโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมของเรานะครับเป็นโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอ เพียงโรงเดียวนะครับที่อยู่ในอำเภออุ้มผางนะครับเพราะฉะนั้นก็จะรับเด็กตั้งแต่ม.1 นะครับจนถึงม.6 ซึ่ง โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมเนี่ยรับเด็กเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็แออัดนะครับมีความแออัดพอสมควร ทีนี้ถ้าโรงเรียนโมโกวิทยาคมตั้งได้แล้วนะครับก็จะทำให้นักเรียนที่อยู่กันแบบแออัดที่อุ้มผางวิทยาคมเนี่ยได้มาเรียนที่นี่ และอีกประการหนึ่งเหมือนที่ผู้ใหญ่แต่ละท่านได้พูดไปนะครับว่าเด็กแถวนี้นะครับซึ่งอยู่ห่างจากอุ้มผางวิทยาคมเยอะเนี่ยครับก็จะได้เรียนที่นี่ด้วย ที่นี่ถ้าเปิดจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จัดการศึกษาได้สมบูรณ์แบบแล้วเนี่ยนะครับ จะสามารถมีนักเรียนนะครับได้เท่าที่เราประเมินเนี่ยประมาณ600 ถึง 1,000 คนทีเดียวนะครับซึ่งถือเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดกลางเลยทีเดียวนะครับที่จะสามารถ เปิด จัดการเรียนการสอนทำให้เด็กในพื้นที่หรือพื้นที่ใกล้ๆนะครับโดยเฉพาะในตำบลโมโกเนี่ยได้รับโอกาสทางการศึกษาและก็ได้รับคุณภาพทางการศึกษาที่ดีขึ้นครับผม
ขอบคุณท่านมากครับที่มาสร้างโรงเรียนให้พวกผมก็ไม่มีอะไรจะตอบแทน แต่พวกผมสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีต่อพ่อแม่และ จะตั้งใจเรียน ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโรงเรียนโมโกรวิทยาคม เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของพสกนิกร โดยระยะแรกให้ใช้อาคารเรียนที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่กลองคี เป็นอาคารเรียนชั่วคราว โดยมีคุณครูจากโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันมาสอน
ครับก็ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณกับเด็กโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่งคีและก็ นักเรียนในตำบลโมโกที่ กรมสมเด็จพระเทพพระองค์ท่านได้วินิจฉัยให้เปิด โรงเรียนห้องเรียนสาขาโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่กองคี ในส่วนของการบริหารจัดการนะครับทางโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่งคีก็ได้สนับสนุนอาคารเรียนให้กับโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมและก็ จัดที่พักให้กับเด็กนักเรียนบ้านไกลซึ่งทางโรงเรียนก็มีความภาคภูมิใจและยินดีที่จะสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมครับ
ก็เป็นครูประจำอยู่โรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมค่ะ ได้รับมอบหมายให้มาสอนที่โรงเรียนสาขาบ้านแม่กองคีค่ะ จะมีการหมุนเวียนสับเปลี่ยนคุณครูมาสอนนะคะ ในทุกๆวันนะคะ วันละประมาณ 3 คนค่ะ ก็ความรู้สึกที่ได้มาสอนที่นี่นะคะ ก็รู้สึกภูมิใจนะคะที่ได้มาสอนใน เด็กที่ห่างไกลความเจริญนะคะ ถ้าเทียบกับตัวอำเภอค่ะ ก็เด็กๆให้การตอบรับในการเรียนการสอนดีมากค่ะ ส่วนผู้ปกครองนะคะ ก็เท่าที่จากการไปเยี่ยมบ้านนะคะ ผู้ปกครองก็มีความรู้สึก ดีใจนะคะ ที่ เราได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษานะคะ
ผมรู้สึกดีมากเลยครับที่มีโรงเรียนใกล้บ้าน เพราะเราจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลมากนะครับ ถ้าเราเดินทางไกลนี่มันจะเสียทั้งค่ารถค่าอันนี้ด้วยครับถ้าเรา ว่าผมคิดว่าถ้า อยู่โรงเรียนใกล้บ้านเราจะได้มีเวลาช่วยพ่อแม่ด้วยครับ จะได้มีเวลาไปช่วยพ่อแม่ลด แบ่งเบาภาระด้วยครับ แล้วจะได้ไม่ต้องเสียค่ากินค่าใช้ด้วยอย่างนี้นะครับ เพราะว่าที่นี่ก็มีกับข้าวให้ฟรีมีข้าวให้ฟรีอย่างนี้ครับ
การดำเนินการก่อสร้างได้รับงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วนในจังหวัดตาก ในการขอใช้พื้นที่ในเขตป่าชุมชนแม่กลองและป่าชุมชนอุ้มผางในการก่อสร้างโรงเรียนแห่งใหม่
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 38 จึงขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตาก หัวหน้าส่วนราชการองค์กร รวมทั้งผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท้องที่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินการขับเคลื่อนในการจัดตั้งโรงเรียนมโกรวิทยาคมแห่งนี้นะครับ ให้ประสบความสำเร็จต่อไปในอนาคตนะครับสำนักงานเขตหวังเป็นอย่างยิ่งว่า โรงเรียนแห่งนี้จะเป็นสถานที่ที่จะสร้างองค์ความรู้ให้กับนักเรียน สร้างประสบการณ์ที่สำคัญที่จะมีความพร้อมให้เกิดเยาวชนที่มีความเข้มแข็ง มีความรู้ความสามารถเพื่อเป็นกำลังที่สำคัญของชาติบ้านเมืองต่อไปในอนาคต ขอบพระคุณครับ
พื้นที่แห่งนี้กำลังจะแปรเปลี่ยนเป็นโรงเรียนโมโกรวิทยาคม ในพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทำหน้าที่ให้การศึกษาแก่เด็กๆทุกคน ให้มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาอย่างทั่วถึง เป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งความดีงาม ความมุ่งมั่น และความมั่นคงต่อส่วนรวม ที่จะช่วยกันพัฒนาลูกหลานให้เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่า เพื่อช่วยกันพัฒนาประเทศชาติของเราต่อไป อยู่เมือง อยู่ป่า ได้รับการศึกษาเหมือนกัน